ต่อไปมาดูหัวข้อถัดไปนะครับ เกี่ยวกับองค์ประกอบของร่างกายสัตว์นะครับ ร่างกายสัตว์เนี่ยที่มันเป็นโครงสร้างเป็นส่วนประกอบของร่างกายสัตว์เนี่ยออกมาเป็นตัวสัตว์เนี่ยนะครับ ถ้าเราไป ตรวจสอบดูว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะแยกแยะออกเป็นโครงสร้างขนาดเล็กสุดนะครับ มาจนถึงใหญ่สุดได้ดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ อันที่หนึ่งร่างกายประกอบไปด้วยอะตอมครับ อะตอมก็คือ แร่ธาตุนั่นเองนะครับ ร่างกายประกอบไปด้วยแร่ธาตุอะตอมที่สำคัญที่เป็นส่วนประกอบของร่างกายนะครับ ก็จะเป็นอะตอมของ ออกซิเจน ไฮโดรเจน คาร์บอน ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส ซัลเฟอร์ พวกนี้นะครับ อันนี้คืออะตอม นะครับ หรือแร่ธาตุเช่นแคลเซียมนะครับ โซเดียม คลอไรด์ พวกนี้นะครับ ก็คือร่างกายประกอบไปด้วยอะตอม นะครับ อะตอมหรือธาตุนั่นเองนะครับ ทีนี้ เป็นโครงสร้างที่เล็กที่สุดนะครับ อะตอมเนี่ยหลายๆอะตอมรวมกันเนี่ยมันจะกลายมาเป็น โมเลกุล นะครับ ร่างกายประกอบด้วยโมเลกุล ก็คือเกิดจากอะตอมหลายๆอะตอมรวมกันกลายเป็นโมเลกุลตัวอย่างเช่น ในร่างกายเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำก็คือโมเลกุลที่ประกอบไปด้วยอะตอมของออกซิเจนกับไฮโดรเจน นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับโมเลกุลของน้ำตาล กลูโคสนะครับน้ำตาลกลูโคส คือร่างกายประกอบด้วยน้ำตาลกลูโคสนะครับ ก็ประกอบไปด้วยอะตอมของ ไฮโดรเจน คาร์บอน ออกซิเจนรวมกัน กลายเป็นน้ำตาลกลูโคสไหมครับ ร่างกายประกอบด้วยอะตอมอะตอมหลายๆอะตอมรวมกัน กลายเป็นโมเลกุล นะครับ โมเลกุลหลายๆโมเลกุลรวมกันมันจะกลายเป็นแมคโครโมเลกุล คือโมเลกุลที่ใหญ่ขึ้น นะครับ ตัวอย่างเช่น เมื่อกี้เราบอกว่า ร่างกายประกอบด้วยน้ำตาลกลูโคส ทีนี้โมเลกุลของน้ำตาลกลูโคสถ้ามันมาต่อกันยาวๆเนี่ยกลูโคสต่อกับกลูโคสยาวๆเนี่ยมันจะทำให้กลายมาเป็น คาร์โบไฮเดรต นะครับกลายเป็นแป้งกลายเป็นถ้าเป็นพืชก็คือแป้ง ถ้าเป็นสัตว์ก็คือกลายเป็นไกลโคเจนนะครับ หรือเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในกล้ามเนื้อ นะครับน้ำตาลกลูโคสต่อกันยาวๆกลายเป็นคาร์โบไฮเดรตนั่นเองหรือโมเลกุลที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเช่นไกลโคเจน ก็เกิดจากโมเลกุลของน้ำตาลกลูโคสต่อกันยาวๆนะครับ แมคโครโมเลกุลหรือโมเลกุลขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ย หลายๆอันเนี่ยรวมกันเนี่ยนะครับมันจะกลายไปเป็นออร์แกเนล ออร์แกเนลก็หมายความว่าออร์แกนของเซลล์ ก็คือมันจะกลายเป็นโครงสร้างที่จะถูกนำไปเป็นเซลล์ นะครับยังไม่ถึงเซลล์นะแต่เป็นโครงสร้างที่จะนำไปสร้างไปเป็นเซลล์เขาเรียกว่าออร์แกเนลนะครับ แมคโครโมเลกุลหลายๆอันรวมกันกลายเป็นออร์แกเนล ตัวอย่างของออร์แกเนลเช่นไมโตคอนเดรียนะครับ เยื่อหุ้มเซลล์นะครับไลโบโซมนิวเคลียสพวกนี้มันคือ ออร์แกเนล นะครับ ออร์แกเนลหลายๆออร์แกเนลรวมกัน กลายเป็นเซลล์เห็นไหมครับตอนนี้เป็นเซลล์แล้ว นะครับจากอะตอมมาจนถึงเซลล์นะครับหลายๆอะตอมรวมกันกลายเป็นโมเลกุลโมเลกุลหลายๆโมเลกุลรวมกันกลายเป็นแมคโครโมเลกุลแมคโครโมเลกุลหลายๆแมคโครโมเลกุลกลายเป็นออร์แกเนล ออร์แกเนลหลายๆออร์แกเนลรวมกันกลายเป็นเซลล์ นะครับ เซลล์ร่างกายเพราะฉะนั้นเซลล์ร่างกายก็ประกอบด้วยอะตอมนะครับเพราะว่ามันมาจากเล็กขึ้นมาใช่ไหมครับ ทีนี้เซลล์ หลายๆเซลล์รวมกัน มีเซลล์1เซลล์2มารวมกัน ก็จะกลายเป็นเนื้อเยื่อนะครับเนื้อเยื่อภาษาอังกฤษก็คือ tissue นะครับ เนื้อเยื่อ หลายๆเนื้อเยื่อนะครับเนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่อมารวมกัน ก็จะกลายเป็น อวัยวะภาษาอังกฤษก็คือออร์แกนนะครับ ออร์แกน หรืออวัยวะหลายๆอวัยวะมาทำงานร่วมกัน นะครับ เช่น ลำไส้เล็กไปทำงานร่วมกับกระเพาะอาหารทำงานร่วมกับตับอ่อนทำงานร่วมกับ หลอดอาหาร มันก็จะกลายมาเป็นระบบอวัยวะนะครับภาษาอังกฤษก็คือ organ system นะครับก็คือระบบย่อยอาหารนั่นเองนะครับ ระบบหลายๆระบบนะครับมารวมกันระบบย่อยอาหารระบบขับถ่ายระบบประสาทระบบสืบพันธุ์ มารวมกันก็กลายเป็น organism หรือร่างกายสัตว์ เห็นไหมครับร่างกายสัตว์ กลายเป็นร่างกายสัตว์แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไล่จากเล็กมาหาใหญ่มันก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์พูดคือประกอบไปด้วยอะตอม อะตอมหลายๆอะตอมรวมกันกลายเป็นโมเลกุลโมเลกุลหลายๆโมเลกุลกลายเป็นแมคโครโมเลกุลแมคโครโมเลกุลหลายๆแมคโครโมเลกุลกลายเป็น ออร์แกเนล ออร์แกเนลหลายๆออร์แกเนลกลายเป็นเซลล์ เซลล์หลายๆเซลล์รวมกันกลายเป็น เนื้อเยื่อเนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่อรวมกันกลายเป็นอวัยวะอวัยวะหลายๆอวัยวะรวมกันกลายเป็นระบบอวัยวะ ระบบอวัยวะหลายๆระบบรวมกันกลายเป็นร่างกายสัตว์ นี่คือองค์ประกอบของร่างกายสัตว์ครับ